หอไอเฟลนี่โอ้โหสูงจริงเนาะ อ้าวเริ่มรายการแล้วเหรอครับเนี่ยสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับรับรู้ก่อนใครรายการหมีชาแนลครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับในวันนี้จะเสนอเกี่ยวกับ ประเทศลาวอ้าวแล้วผมมาอยู่ฝรั่งเศสได้ยังไงเนี่ย ถูกต้องแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ย เป็นเมือง ปกครองของประเทศลาวมาก่อนนะครับเป็นช่วงถ้าเกิดย้อนไป สมัยตอน ยุโรปแข่งขัน ล่าอาณานิคมเนี่ยครับท่านผู้ชม ประเทศลาวเนี่ยก็ได้ถูกฝรั่งเศสเข้ามา ยึดครับแล้วก็ประเทศลาวเนี่ยก็ตกเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส